Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยยูโรเค้กสกอตเพียวเร่น้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามิน โตโยต้า ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
มาครับคุณผู้ชมครับ สนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand Summer ของเราเกมโชว์ที่รวบรวมคนดังจากทุกสารทิศมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิง เพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้ มีสิทธิ์กลับบ้านพร้อมเงิน หนึ่งแสนบาท แล้วขอบอกเลยนะครับว่าเกมต่อจากนี้ไปค่อนข้างจะน่ากลัว เพราะว่ามันจะมีการระเบิดเกิดขึ้นหลายหลายคนคงรู้แล้ว คงต้องถามก่อนนะครับว่ากลัวอะไรมากที่สุดอย่างออมออมกลัวอะไรครับ
กลัวแฟนไม่รักได้ไหม
กลัวแฟนไม่รักมันดูช่างหวานมัน
หวาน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 แวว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 เผื่อเขาจะได้ยิน
เป็นเป็นผู้หญิง soft เออมันเป็นเป็นผู้หญิง soft พูดยังไงก็ดูดี กลัวแฟนไม่รัก วิธีการที่จะมัดใจแฟนเรานี่
ไม่น่าพูดเลยโดนโดนต่อ
เวลาที่มันน่าสนใจออม มันน่าสนใจฟังให้ดีพวกเราฟังให้ดี
ไม่ต้องไม่ต้องออมไม่ต้องหันมาทางนี้ช่วยอะไร
เวลาเราทำอะไรที่เรามัดใจแฟนเราให้อยู่นิ่ง
จริงตอนเนี้ย เออ
ให้
คะ
นี่อย่าคิดลึกสิ อันนี้ภาพขึ้นมาในหัวเต็มเลยเนี่ย
หนูรู้หนูรู้ เปิดรายการสารเนคาให้เขาดู
อ๋อ ดูปะครับพี่
ใช่ เขาเป็นแฟนคลับพี่
เขา เขาชอบเห็นปะเขาดูปลาเขาหรือเขาดูพี่
ใช่เขาชอบพี่ ดูพี่
แต่พี่ไม่ได้ทำปากบุ๊บบุ๊บแบบปลานะเฮ้ยนะ ปากบุ๊บบุ๊บอะรู้ไหมปลามันพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรครับ
โตครับคุณกลัวอะไรที่สุดครับ
ครับ ผมกลัวเล่นมุกแป๊กครับ
อ้าว
ทำไมอ่ะไม่เห็นต้องกลัวเลยมุกแป๊ก
ก็ผมเล่น ผมมาเล่นทุกครั้งมันไม่เห็นจะฮาเลยฮะ
มันฮา
มันฮาแต่คนต้องกลับบ้านไปนอนก่อนสักคืนนึงถึงจะขำ
มันต้องลองดูมันมีเอฟเฟกต์
หรอ
พอดนตรีมาเอฟเฟกต์มานะฮากิ้งเลย
อ๋อมันต้องช็อกนิดนึง
มันต้องช็อกเอาคุณคุณลองมีอันสักสักอันหนึ่ง
อ่าสักตับสักตับสักตับ
เฮ้ยโตคุณกลัวอะไรที่สุดในชีวิต
ผมกลัวลอตเตอรี่ครับเพราะว่าซื้อที่ไรเนี่ยโดนหลอกตลอดเลยฮะ
ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย
อุ้ยตายแล้ว
เกมเกมนี้สนับสนุนโดยสลิมมาเครื่องดื่มผสมไฟเบอร์จากธรรมชาติใบระเบิด วิธีการเล่นนะครับผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้กับคุณ คุณจะขึ้นมาทีละคู่ คุณขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณล้วงเข้าไป ใบ้ให้ลูกทีมของคุณตอบให้ถูก ตอบถูกปุ๊บคุณผลักโถนี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งในนี้มันจะมีการแรนดอมระเบิดเกิดขึ้นระเบิดฝั่งไหนฝั่งนั้นไม่ได้คะแนนเลยผมบอกเลยนะครับข่าวดีวันนี้ครับหัวหน้าทีมไหนที่ชนะนะครับวันนี้ผมมี gift set จากสลิมม่ามามอบให้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องจริงจังหัวหน้าทีมจะเป็นคุณหมอแปมหรือว่าคุณโบจะได้ไปเราไม่รู้แต่มาที่คู่แรกเลยครับคุณซาร่ากับคุณโบปะทะกันก่อนเลยครับเชิญขึ้นมาครับ จับไขว้เลยฮะจับไขว้ ซาร่าจะได้เริ่มก่อนเพราะคะแนนสูงกว่าหมวดคือคำที่ลงท้ายด้วยเสียงอัง อะไรบ้างที่ลงท้ายด้วยเสียงอัง
อีคิวซัง
เอออะไรอย่างนั้นน่ะถูกต้อง
สระอัง
ใช่ปะ
สระอังสระอังเริ่มไปแล้ว ทางนี้ใครตอบได้
โอ้อะไรอ่ะ บะหมี่มีอะไร
โคชูจัง
บะหมี่มีของไทยของไทย
ฮาจิบัง
แบรนด์ไทยดังๆเลยอะไรต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
อ่ะ
มาม่า
ไม่ไปทำไม
มา
อ้าวสองครั้ง
มาม่า
มาม่าสั่ง
ถูกต้อง
มาม่าสั่งดันไปอันนี้ออกไปครับ เขาอ้อมไปไกลมากเพราะเขาไม่รู้จักมาม่าซังเอ้าไปเลยครับ
ท่าท่าเรือค่ะชลบุรีท่าเรือ
เรือชลบุรี
คมคมเขาเรียกอะไร
แหลมฉบังแหลม
แหลมฉบังถูกต้องดันไปครับดันไปดีมากครับคุณโบทิ้งเลย
แหลมแหลมแหลมฉบัง
มันลงด้วยอัง
กินกับเนยแยม
ขนมปัง
ขนมปังครับดันไป
เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ครับ
เร็วโบเร็ว
เอาไว้ใส่น้ำ
กะละมังกะละมังดันไปเก่งมาก
โอ้โห
เป็น เขาเรียกว่าที่แบบมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยอะ
ฮะ
ลุงลังลุงลัง
เป็นคำที่แบบผมอะไรเป็นอะไร
กระตัง
ตังกระตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่านผิดปะวะ ไม่ใช่ต้องเล่น acting ต้องชัด acting ต้องชัดวางขาวางขาต้องเกา
คัง
เออเอาไว้เอาไว้เก็บของใหญ่
ๆของใหญ่ๆ
ถังถัง
ไม่ใช่เอาไว้เก็บเป็นโรงงานนะคะมีโรงงานแล้วไว้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นโรงงานเขาเรียกอะไร
โกดัง
โกดังถูกต้อง
บอกไป
ของของมันเกะกะ
ลุงลัง
ลุงลังถูกต้องอันนี้
อยู่โดดเดียวโดดเดียว
ลำพัง
ลำพัง
วาเว
ซาร่าหายไปไหนซาร่าหายไปไหนแล้ว ตกใจนะฮะระเบิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนครับคุณซาร่าคุณไม่ได้คะแนนนะครับผมแต่ต้องขอยกให้เลยผมจะมีถ้าผมมีรางวัลอะไรผมมอบให้กับคุณเลยกับการ acting สังคังตะกี้นี้ชัดเจนมากๆฟัง
สังคังติดที่ผม มันไปยังไงวะ
อย่างเดียวเหรอ
คุณโบได้ไปสี่คะแนนโอเค คือ คุณเชื่อไหมชิน ผมนึกไม่ออกเลยว่าซาร่าเนี่ยเคยไปทำอะไรมา
ครับ
ถึงมีสังคังติดที่ผม ถ้า ไม่มีเลยคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าสังคังคืออะไร
หนูนึกว่าหนูนึกว่าสังขตังตอนแรกหนูนึกว่าสังขตัง
อ๋ออ่านสังสังคตังแต่จริงๆมันคือสังคัง
เวลา อ่าเวลาแบบ
ก็เลยไป
แล้วก็ไปเกาหัว
ก็เลยไปเกาหัว
ก็เลยเกาหัวอธิบายให้ฟังอ่ะต่อไปครับคุณโตคุณฮั่นครับเจอกันมา
ครับผม โอ้ได้เลยครับ
คุณสองคนนะครับจะได้หมวดหมู่พิเศษนะครับ
สั่งการ
สิ่งที่ทำให้นึกถึงเมืองจีน ตะกี้เราไปญี่ปุ่นมาแล้วมาม่าซังไม่ใช่แล้วนะเมืองจีนมีอะไรบ้างใบ้ให้พวกเขา
สิ่งที่ทำให้นึกถึงเมือง
ตอบให้ถูกพร้อม
ผมได้พี่วิลลี่ไป
เริ่ม ไปครับ
เอ่อไหว้ไหว้ไหว้อะไร
คนจีนไหว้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 พระ
บรรพบุรุษอะไรอ่ะ
ไหว้ไหว้ไหว้เจ้าไหว้เจ้า
อะไรอะอะไรเจ้าก่อนเจ้าเขาเรียกว่าอะไร
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าถูกต้องดันไปอันนี้เอาออกครับ
โอ้โหมึงพูดอย่างอื่นก็ได้มึงไปซะโอ้โหคนจีนไหว้อะไรไหว้ได้เป็นไหว้ได้เป็นพัน
อี
งิ้ว
อ้าวโอ้โหเร็วเลยเร็วเลยฮั่นเร็ว
โอ้มีการใบ้เสียงด้วยอ่ะงิ้วเนี่ยเมื่อกี้
ไปยิ้ม
แปะยิ้มเออ
เออมึงเหมือนเหมือนกันนะเมื่อกี้ว่าไป
ตอบง่ายมาก
จงตึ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 ง
เป่าบุญจิ้น
ปาหุ่นจิ้นโอ้โหใช้เพลงสื่อสารด้วยเวยอันนี้เจ๋ง
ตะเกียบ
ตะเกียบถูกต้องเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้กูจะพูดผู้ชายแล้วชอบชอบชอบ
กันไก่
โพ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 
ประทัด
ประทัดนะ
โอ้โหโพโพโพ
ไอ้ ตุ้งตุ้งตุ้งตัวจีน
อ่า
ทำอะไร
มังมัง
แห่แห่
แห่อะไร
มังกร
ไม่
แห่สิงโต
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ได้ได้ได้
เชิดเชิดสิงโต
แห่เชิด
เชิดสิงโต
ถ้าสิงโตได้แล้วโยนไปด้านด้านด้านชาสิงโต
สิงโตเชิดสิงโต แห่กูก็ไปแห่เลยมึงก็แห่อะไรบ้า
หง
หง
ตรุษจีนให้ซอง
วิทยายุทธ
อั่งเปา
อ่างเปาโอ้ย
มึงก็รีบหยิบดิไอ้บ้า มึงมึงไอ้อัน
ฮั่นน่ะฮั่นหยิบไปครั้งแรกก็คงได้ไปแล้วอ่ะไม่หยิบไปไม่โดนไม่โดนไม่โดน
แล้วมันหยิบแล้วมันไม่เจอ
มีแต่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยระเบิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนนะครับฝั่งนี้ได้ไปสี่คะแนน
เหมือนมึง
ตะกี้เนี่ย
หนังกำลังภายใน
โอ้โหตะกี้หนังกำลังภายในเขาบอกดูดูแล้วแบบมีมวยจีนกำลัง
ยาวมาก เยอะมากไม่รู้จะพูด
อ๋อ
จะบอกว่าหนังกำลังภายในนึกถึงเมืองจีนนะครับผมคู่ต่อไปของเราครับ
อะไรดี
อ๋อดูหนัง
คุณนนท์
อ๋อ
คุณออมได้เจอกันแล้วอันนี้เดี๋ยวจัดพิเศษมาให้เลยครับพร้อมไหม
โอ้ พร้อมครับ
มาขึ้นมาเลยครับ
ตอบไม่ได้นะตอบไม่ได้นะ
ได้ดิได้ดิ
ผมกลัวพี่ออมมากนะเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ออมมาหลายรอบ
ทำไมอ่ะ
เออ
แต่พอได้ดูเกมที่พี่ออมเล่นเออเท่าๆกันแหละ
เออ เอา
มันว่าเราอยู่หรือเปล่า
เออเขาไม่ได้ว่า
ไม่ไม่ไม่
หรือเขาว่าเราโง่คะพี่
ไม่มีเลยคือเป็นคนที่มาปาร์ตี้สนุกมากๆถึง
อ่า
ใช่
แม้ว่าจะตอบไม่ค่อยถูกนักแต่เราก็ enjoy
เมื่อกี้ที่บอกที่ทุกคนเอ่อที่พี่ลี่เชิญหนูอะค่ะ
ครับ
เพื่อนร่วมทีมหนูมองหน้ากันแล้ว อย่างเงี้ยทำหน้า
เขาทำสบายใจอันนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเพราะนี่คือของถนัดของเธอหมวดหมู่นี้พี่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จัดมาให้เธอเลย
หมวดอะไรคะ
สิ่งต้องห้ามขึ้นเครื่องบิน นั่นไงนั่นไงโอ้โอ้ใส่สักหน่อยนึงก็ได้พัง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 
หนูรู้หนูขึ้นเครื่องบินบ่อย
โอเค ของสิ่งสิ่งต้องห้ามขึ้นเครื่องบินพร้อมนะครับคุณนนท์ครับคุณเริ่มก่อนไปเริ่ม
โอ้โห ลากแล้วจุดไฟอะ
อัพน้ำมัน
ประทัด
ลากแล้วจุดไฟน้ำมันก๊าซน้ำมันก๊าซ
น้ำมันถูกแล้ว
น้ำมันก๊าซถูกต้องดันไปครับโอ้โห
ถูก
อุตส่าห์มากเร็ว
เฮ้ยใช้พลังภายในอยู่
อุ้ย
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
เนี่ยแหละ
นี่เขาดึงเกม
อ่ะ เวลาอุ้ยมันก็ต้องนานแล้ว
เร็วเร็ว
เวลาซ่อมรถอะมันต้องใช้ไม่ใช่ซ่อมทุก
ไขควง
ไขควงถูกต้องดัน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 เลยดันดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสื่อสารสื่อสารกันดีว่ะสองคนนี้
รู้ได้ไงอะ
กรรไกร
กรรไกรถูกต้องดันไป
อะไรพูดพูด
พูด
พูด
โอ้ย
มันมีสองขั้ว
ฮะ
มันมีสองขั้ว
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
ไม่ใช่มันแบบ มันดันกันออก
เปลี่ยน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 
มันดันกันออก
อะไรนะใครตอบว่าอะไรนะ
ทาน
มีพ่อแล้วอะไรมีพ่อแล้ว
แม่
ลูก
แม่แรงแม่
แม่แม่ใช่
แม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็ก
แม่เหล็กแม่เหล็กถูกต้องดันไปดันไป
ใช่ใช่
โอ้มึงบอกว่าติดเหล็กก็ได้อะโอ้
โอ้ โห
โหแมกนีโตอะไรก็ได้
อันนี้ศาสตร์ที่เขาชอบสาดใส่หน้าเวลาเมียหลวงหมั่นไส้เมียน้อย
น้ำกรดน้ำกรด
น้ำกรดถูกต้อง
โอ้โห
นี่น้ำกรด
ทำไมทำง่ายอ่ะ
โอ้โห แม่เหล็กยากมากเลย
อุ้ย
อะไร
เวลาต่อสู้อ่ะ
สนับมือ
เอ้ยรู้ได้ไงวะ
เอ้ยถูกต้อง
ได้ไง
ไอ้นี่โจรแท้ๆเลยเนี่ย
เฮ้ย
ยิงใส่กล้องคูณหก
ปืนกล
ปืนประเภทอะไรมีอาก้ามี submachine
อ่ะซอสไรปืนไรเฟิล
ไรเฟิลถูก
ไรเฟิลถูกต้อง ปืนไรเฟิล
โห
อุ้ย
อะไร
ที่เขาปากันนะ
ฮะหอก
ปาปา
ระเบิด
หอก
ระเบิดถูกต้องดันไปโอ้ยดันไม่ทัน
ระเบิด
อุตส่าห์ซ้อม
ออมาเธอไม่ดันไปอ่ะมันตะเกียบเขาระเบิดระเบิดถูกต้องแล้วโอ้
ถ้าเมื่อกี้ดันไปก็ปุ้งตรงนู้นแล้วอ่ะ
ใช่มันถ้าเกิดตรงนั้นก็ได้ไปแล้วทางนั้นฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนเต็มๆไปเล้
เย
ยสี่คะแนน
ไม่แล้วคือท่านมึงตอบได้ยังไงวะ
เออพี่ฮั่นเก่งมาก
เก่งมากอ่ะ
ทำไม
ฮั่น
ตอนตอนแม่เหล็กอ่ะ
ไม่มีคนชมคนใบ้เลยเนี่ย
ออมเป็นคนที่ใบ้ได้ดีมาก
เออ
สื่อสารทางจิต
กับฮั่นเท่านั้นเลย
ซึ่ง ไอ้ฮั่นนี่ต้องต้องเป็น X-Men มันอ่าน สิ่งที่อยู่ในหัวได้มันเห็นภาพเลยโอ้โหไขควงถูกต้อง อะไรอ่ะ โอ้โหเวลาต่อสู้อ่ะสนับมือโอ้ถูกต้อง อะไรฮั่นแกรู้ได้ยังไงอ่านอ่านจิตวิญญาณของคนได้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ นี่พีคสุด
นี่ปาไป
อ่ะคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายของเราครับคุณป๋อมแปมครับคุณเจอคุณชินครับเชิญ
เออพอเออพอพอพูดผมพูด เอ เค พูดเราเครู้แล้ว
เหนื่อยจังเลย
ครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่สิ่งที่ใช้สวม สิ่งที่ใช้สวมอะไรบ้างที่ใช้สวมพร้อมไหมครับคุณปอมแปมครับ เริ่มครับไป
ผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ อันนั้นแหละ
เออ เวลาแต่งงานนะคะ
หมวกเจ้าสาวผ้าคลุมหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่สีขาวๆอ่ะ
ผ้าคลุมหน้าลูกบก
นักมวยก็ใส่อ่ะ
เอามงคลมงคล
เขาเรียกอ่ะ
มงคลถูกต้อง เอาแล้วมีมงคลมาด้วย
นักมวย
เวลาเป็นทหารต้องใส่อะไร
รองเท้า
อีกเป็นเป็นชื่อภาษา
บูทรองเท้าบูท
โอเค
รองเท้าบูทถูกต้องครับ
เอ่ออันนี้เรียกว่าอะไรคะ
กระโปรง
ไม่ใช่ค่ะ
เดรส
เดรส
ชุดชุดชุดเอ่อชุดชุดตัวที่กินน้ำผึ้งอ่ะ
ชุดตัวชุดหมี
อ่ะ
ชุดหมีถูกต้องครับ
โอ้กินน้ำผึ้ง
โอ้กินน้ำผึ้ง
ผู้ให้หมีผู้
กินน้ำผึ้งมนุษย์ก็กิน
โอ้โหญี่ปุ่นใส่
กิโมโนเอ้ยไม่ใช่รองเท้าเกียะอะไรวะ
รองเท้าเกียร์ถูกต้องครับ
ชุดหมี
สายสะพาย
สายสะพายถูกต้องครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเร็วเลยอันนี้
รู้ได้ไง
แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตถูกต้องครับไป
เฮ้ย
เอ่อผู้หญิงเวลาเวลาใส่แบบว่ากระโปรงสั้นแล้วจะมีอะไรสีดำ
ถุงน่อง
ถุงน่อง
ถุงน่องตะข่าย
ๆไม่ใช่ไม่ใช่อย่างหนึ่ง
ถุงน่องตะข่าย
เป็นกางเกง
ไทเลกกิ้ง
นะใช่
เลกกิ้งถูกต้องครับ
มึงก็ไปตอบให้เขาทำไมไหนท่าน เออเวลากระโดดร่ม
ชูชีพ
ชูชีพถูกต้องครับโอ้โหนี่ได้คะแนนเยอะเลยอะ
ได้ไงวะ สวมสวมอะไร
มงหมวกกันน็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่ที่มันเวลาเรารำแล้วต้องสวมสวมอะไรนะ
มงเอ่อมงกุฎ
ชบาโขน
อ่ะอ่ะก่อนโขน
หัวโขนหัวโขน
หัวโขนถูกต้องครับเอาเร็ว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 มาแล้ว
เออขี่มอเตอร์ไซค์
หมวกกันน็อก
โอ้ยังได้อยู่ครับ
ตุ้ม
โอ้ ผมแบบไม่ทันนะครับระเบิดฝั่งนี้ไปแล้วนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนเต็มเต็มเชิญ เฮ้ยแต่ฝั่งนี้นี่ผู้หญิงได้เยอะนะที่สวมปุ๊บถ้าผู้ชายนี่เราจะไม่รู้เลยว่ามันชื่อว่าเลกกิ้งแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนขอบคุณคุณฮั่นที่ช่วยฝั่งนี้ด้วยนะฮะจิตใจดีจริงๆนะครับแข่งขันกันไปนะครับตอนนี้คะแนนสูสีกันมากนะครับผมทางคุณโบในเกมนี้ได้ไปเก้าคะแนนฝั่งคุณปอมแปมได้ไปแปดคะแนนนะครับผมแต่รวมกันแล้วตอนนี้คุณปอมแปมนำอยู่สิบสองต่อสิบเอ็ด
ใช่
เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ในเกมนี้จะได้ gift set
ต้องขอชื่นชมคุณฮั่นนิดนึงนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณฮั่นทำไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนกตัญญู
ทำไมครับ เออ
ยังไง
ชอบตอบแทนไง
โอ้ตอบแทนด้วยถ้าอย่างนั้นเชิญทางนี้ครับคุณโบครับคุณจะได้ gift set ไปนะครับจากสลิมมานะครับเครื่องดื่มผสมไฟเบอร์จากธรรมชาตินะครับพร้อม L-Carnitine นะครับและวิตามิน บี สอง นะครับช่วยบล็อกและ burn ให้คุณหุ่นเป๊ะมั่นใจกินได้ไม่ต้องอดเลยเอาของออกมา อันนี้เอาไปเลยทั้งตะกร้านี้เป็นของคุณเลยนะครับคุณโบครับ ทานได้เลยตามสบายนะครับผมต่อจากนี้ไปไม่ต้องอดอาหารทานมันบล็อกและ burn เลยนะครับผมขอบคุณมาก
คุณพี่วิลลี่คะ ตรงนี้ทานได้ไหมคะ
อันนี้ทานได้เลยครับใครอยากจะทานและบล็อกและ
ทานได้เลยใช่ไหม
burn เกมต่อไปของเราครับคำนี้เสียกสอนเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียว
ค่ะสำหรับเกมใบ้ระเบิดนะคะ ประทับใจทุกคนเลยค่ะ แต่เสียดายตรงที่พี่ออมนิดนึง อุตส่าห์ตอบได้แล้วแต่ดันโถช้าไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ ให้นำไปก่อนเลย